2ตัว3ตัวครบเลขเด็ดพญาบึ้งเคลียร์เลขจากรูชูเลขนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เลขเด็ดพญาบึ้งเคลียร์ออกจากรูแล้วนะคะ2ตัว3ตัวมาครบเลยนะคะ ที่หลังวัดโบสถ์ราษฎร์ศรัทธานะคะ อยู่ที่ตำบลบางระกำอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะคะ ชาวบ้านติดใจเลขเด็ดพญาบึ้งนะคะ ในความเป๊ะนะคะ นำธูปเทียนดอกไม้แล้วก็ เขียนตัวเลขใส่กระดาษนะคะ แล้วก็มาทำพิธีขอหวยนะคะ หย่อนลงไปในรูพญาบึ้งนะคะ เพื่อเสี่ยงทายเลขเด็ดนะคะ ขอเลขเด็ดจากพญาบึ้งนะคะ ซึ่งชาวบ้านได้พบว่ามีพญาบึ้งขุดรูขนาดใหญ่อยู่ที่บริเวณสนามหญ้าด้านหลังวัดโบสถราชศรัทธานะคะ ก็เลยมาขอโชคขอลาภด้วยการจุดธูปบอกกล่าว ตามความเชื่อของชาวบ้านนะคะ แล้วก็นำกระดาษที่เขียนตัวเลขมาหย่อนลงไปในรูพญาบึ้งเป็นการเสี่ยงทายนะคะ หลังจากที่ชาวบ้านหย่อนลงไปพญาบึ้งนะคะ ก็จะดันหรือเขี่ย กระดาษที่ม้วนลงไปนะคะออกมานะคะ ชาวบ้านก็ รอคอยนะคะ ซึ่งชาวบ้านทำประจำแบบนี้มาหลายงวดแล้วนะคะ ปรากฏว่าได้โชคได้ลาภไปหลายงวดนะคะ งวดนี้นะคะชาวบ้านก็ทำเช่นเดิมนะคะ แล้วก็ เขียนกระดาษมาทำพิธีขอเลขเด็ดเหมือนเคยนะคะ พบว่านะคะรอไม่นานพญาบึ้งนะคะ ก็คีบกระดาษหรือดันกระดาษมาไว้ที่ปากรูนะคะ นี่เลยนะคะ ครั้งนี้ชาวบ้านนี่เลยนะคะ เขาก็ รอจนพญาบึ้งดันออกมาเลยนะคะ ได้เลขนี้เลยนะคะ ทั้ง2ตัว3ตัวครบเลยนะคะ86แล้วก็135นะคะ86กับ135นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ ดันออกมาก็เป็นแบบนี้นะคะ135กับ86นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่คือเลขเด็ดพญาบึ้งนะคะ ชาวบ้านเขามาขอโชคขอลาภติดใจในความเป๊ะนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ